5 ของานหนึ่ง เอาจริงๆนะครับไม่แน่ใจว่าพี่ยังสนใจอยู่ไหม แต่สำหรับผมตั้งใจมากๆกลัวพี่รำคาญ เอางี้ได้ไหมครับจะมีงาน คุณเอ่ยชื่องานซึ่งเป็นการประชุมแบบออฟไลน์ที่จะเกิดขึ้น ชวนผู้มุ่งหวังเข้างาน โดยบอกเขาว่า ของานหนึ่ง วิธีการตามด้วยของานหนึ่ง พาเข้าลู่เติมบรรยากาศ 5.1 เลือกงานที่จะขอให้ดีให้ตรงกับสถานการณ์ 5.2 โปรโมทให้ดีขายความคุ้มค่ารู้สึกพิเศษ 5.3 ใส่ความรู้สึกเอาสิ่งดีๆไปให้จริงจัง จริงใจ สะสมความเกรงใจแต่ไม่กดดัน 5.4 ตรวจผลตอบรับขยี้ขยาย ขย้ำ กฎในการตาม โฟกัสอะไรได้สิ่งนั้นโฟกัสคำปฏิเสธได้คำปฏิเสธ โฟกัสคำตอบรับได้คำตอบรับ ข้ามร้อยได้ล้าน ข้ามร้อยคำปฏิเสธแล้วจะได้ล้านในธุรกิจนี้ สรุป 5 ตาม ตามด้วยสื่อตามด้วยสินค้าตามด้วยโค้ชตามด้วยเข้ารอบเรียนรู้ ของานนิ่ง เส้นบางๆที่กั้นระหว่างหลักหมื่นกับหลักแสน คือ ความสามารถในการติดตามของผู้นำนี่แหละ ติดตามแตกตัว เติบโต รับฟังความรู้เกี่ยวกับสุขภาพความงามการตลาดออนไลน์เข้ากลุ่ม LINE OA ลิงก์อยู่ข้างใต้วิดีโอ